ช่วยผมด้วยเพื่อนของผมกำลังจะทำให้ผมตกลาวาแต่เดี๋ยวนะมีบ่อน้ำอยู่ข้างบนผมอยากให้ทุกคนกดไลค์วิดีโอนี้ตอนนี้เลยเพื่อช่วยชีวิตของผม เฮ้ยขอบคุณนะทุกคนแต่ว่าฝูงซอมบี้พยายามจะกินผมผมต้องหนีออกไปให้ได้ ทุกคนช่วยกด Subscribe เพื่อให้เชือกดึงผมขึ้นไป เฮ้ย ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยผมแต่ที่ ทำอะไรผมเลย
อ่าฮะฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้แหละ
ใครๆก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้
อย่างนี้นะ
มาช่วยแล้วกลับไปนะเว้ยเจ้า
ไม่นะ
Skibidi Toilet ไปไหนก็ไป
ใครน่ะ
ไม่นะนี่มัน cameraman ฝากไว้ก่อน
ที่แก
ไปนะเว้ยเออเออเจ้าหนูเป็นอะไรไหมอะ
ขอบคุณมากครับที่ช่วยผมคุณคือใครอ่ะ
เออฉันชื่อว่า Cameraman อะนะแล้ว
CameraMan อย่างนั้นเหรอ
เจ้าหนูเจ็บตรงไหนหรือเปล่าล่ะ
ผมไม่เจ็บตรงไหนหรอกครับแต่ว่าเจ้าโถส้วมมันกินพ่อแม่ของผมเข้าไป
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่างั้นเจ้าหนูเดี๋ยวฉันจะพานายไปอยู่ด้วยแล้วกัน
พาผมไปอยู่ด้วยเหรอ
ใช่
มันเป็นที่แบบไหนเหรอครับ
มันเป็นบริษัทของฉันเองนะเดี๋ยวฉันจะพานายไปสนใจไหม
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณคือ Cameraman เหรอ
ใช่แล้ว
Cameraman คืออะไรอ่ะ
ก็เห็นฉันไหมเนี่ยฉันเป็นหัวเป็นกล้องเนี่ยฉันก็เลยได้ชื่อ Cameraman อะ
แป๊บหนึ่งนะหัวคุณเป็นกล้องเหรอ เหมือนกล้องวงจรปิดเลยนะ
ก็ใช่นั่นแหละมันคือกล้องวงจรปิดนั่นแหละเอาล่ะเจ้าหนูเดี๋ยวฉันจะพานายไปบริษัทแล้วกันฉันจะดูแลเลี้ยงดูนายอย่างดีเลย
โอเค ได้ ได้เลยครับผม
โอเคไปกันเถอะตามฉันมาตามฉันมา
โอเคฮะ นี่เรากำลังจะไปไหนกันเหรอฮะ
ไปบริษัทไงบอกไปสามรอบแล้วนี่นี่นี่ตามขึ้นมาตามขึ้นมา
โอเคครับ
อ่านี่คนนี้คือแฟนของฉันเองนะ
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีจ้ะเจ้าหนูนี่ใครเนี่ย
เออเจ้าหนูคนนี้เหรอเออตอนฉันไปปราบไอ้เจ้า
อืม
Skibidi อ่ะฉันเห็นเด็กคนเนี้ยกำลังจะถูกกินนะฉันก็เลยช่วยเขามาแล้วพ่อแม่เขาก็ถูกกินไปแล้ว
อ๋อ โอ้น่าสงสารจังเลยไม่เป็นไรนะงั้นไปกับพวกเราก็ได้
ได้เลยครับขอบคุณคุณมากนะครับที่ช่วยผมขอกอดคุณหน่อย
อ่าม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 า
แล้วแต่คุณมีชื่อเล่นกันไหมฮะผมอยากรู้จักชื่อเล่นของพวกคุณอ่ะ
เออคนส่วนใหญ่ก็เรียกพวกเราว่า Cameraman อะนะ
อืมใช่
ได้ครับนั้นผมขอเรียกคุณว่าพ่อกับแม่ได้หรือเปล่าครับ
อืมได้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 
โอ้ได้สิ
แล้วเราไปกันดีกว่าครับผมอยากไปดูสำนักงานมากเลยอ่ะ
โอเคไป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 
อย่าไปดูแล้วหรอตามมาเลยตามมาเลยจะนั่งรถไปดีไหมนั่งรถคุณหรือเปล่า
โอ้แล้วฉันเองมา
อ๋ออ๋อไปไปไปอ่าขึ้นขึ้นขึ้นหลังรถเลยขึ้นหลังรถเลย
ได้เลยไปกันเลยฮะ
ไปนี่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 ด้านหน้าด้านหน้าคุณมาบริษัทบ่อยไหมเนี่ย
โอ้ยฉันไม่คุณก็รู้ว่าฉันไม่ค่อยมาอยู่แต่บ้านเนี่ย
เอออ่านั่นอ่ะ
จอดไว้ตรงนี้ได้หรือเปล่า
อ่ะจอดจอดไว้เถอะเดี๋ยวค่อยให้คนมาเก็บ
โอ้โอเค
ดูบริษัทใหญ่มากเลยครับ
เอารีบมาเร็วรีบมาเร็ว
ได้ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เข้ามาครับ
<laughs> เฮ้ยสวัสดีครับลุงเฮ้ยทำไมเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยากเต้นกับเขาด้วยอ่ะ
อ่าเต้นเต้นเลยเฮึบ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 เฮ้ย
เช่นกันเช่นกัน
ทำไมเขาดูใจดีจังเลยครับพ่อ
อ่ะ ที่นี่เขาเป็นมิตรกับทุกคนอ่ะนะ
พ่อเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
อยากเห็นพ่อเต้นเหรอ
ใช่ครับ
<chuckles>
มาเร็วเฮิบโยโยเฮิบเฮิบ
แม่เต้นให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ยแม่เต้นแล้วมันจะดีเหรอ
<laughs>
ไม่ดีมั้ง
แล้วคนจะไม่กลัวกันเหรอ
อาจจะแม่เต้นท่านี้ได้ไหมท่านี้
เฮิบเฮิบ
โอ้แม่เต้นท่านี้ได้ด้วยเหรอ
<chuckles> เฮ้
เออสำนักงานใหญ่มากเลยอ่ะผมขอลองเดินดูหน่อยนะ
ย ได้
ได้ได้ได้ลองเดินเลยนี่บริษัทนี่ใหญ่โตตั้ง
อื
20 กว่าล้านอ่ะลูก
ม
เออไอ้คุณเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ
โอเคโอเค
โอเค
พ่อฮะเหมือนคนนั้นเขาจะแอบหลับไงไม่รู้เพราะผมเหมือนเห็นเขาก้มหัว
เออเออคุณ
ฮะ
ไปเอาลำโพงมาไปเอาลำโพงมามันมีคนแอบหลับ
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ลูก
โอ้แอบหลับต้องฟ้องด้วยเหรอฮะ
ไม่รู้มันเป็นการกลั่นแกล้งของที่นี่อะ
เออมาแล้วคุณมาเร็วมาเร็ว
อืม
ไหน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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปไปไปเข้าเข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้า
คนนี้เลยฮะคนนี้เลย
โอเคลูกรีบตามเข้ามาเร็วเข้า
ได้ฮะ
เฮ้บ นี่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 
เออเดี๋ยวฉันไปเอาลำโพงในห้องก่อนนะ
ได้เลย โอ้โหเขาหลับ
อือหือ
ก็หลับแบบน่าสงสารมากเลยฮะน่าจะทำงานหนักมาก
น่าจะหลับลึกเลยเนี่ย
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ตอนนี้มัน
พร้อมแล้วครับ
นับนับนับลูกนับเลยนับนับ
3 2 1
ปึ้ง
เอ้ย เออ
<laughs>
เรื่องอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้โหตัวสั่นกลัวนั่งกับพื้นเลยเนี่ยโอ้โหดูกลัวกลัวกลัวแล้วบอกกี่ครั้งได้แต่ว่าอย่าหลับในเวลางาน
เออ แม่
เออขอโทษขอโทษขอโทษก็มันง่วงอ่ะ
มันง่วงเหรอง่วงมันไม่ใช่เขาว่ามันง่วงมันไม่ใช่คำแก้ตัวของนายนะว่านายหลับในเวลางานไปแล้ว8 ครั้งในเดือนนี้
ฮะไม่ถึงหรอก
เพราะนั้นฉันจะหักเงินเดือน
เอาล่ะหักเงินเดือนเพราะลูกฉันเห็นด้วย
เดี๋ยวไม่เอา
คุณเดี๋ยวไปคุยกับฝ่ายบัญชีได้นะ
โอเคได้เลยคุณ
เออสวัสดีนายเป็นใคร
<chuckles>
ดีครับ
คนนี้เขาดู friendly จังเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักจริง
โอ้หล่อจังเลยพาผมทัวร์บริษัทอีกได้ไหมฮะพ่อ
ได้เลยได้เลยแป๊บนึงนะรอลิฟต์ก่อนฮึบ
โอ้ยผมมีเรื่องอยากจะบอกพ่อเรื่องนึงอ่ะ
อะไรเหรอ
ผมชอบร้านไก่ทอดร้านหนึ่งมากๆเลยอ่ะพ่อ
ร้านชื่อว่าอะไรอ่ะ
ป้ามณีไก่ทอด
ๆเออรอแม่ด้วย
โอ้ ร้านนั้น ร้านนั้นเหรอโอ้โหอย่าเลยกินแล้วท้องเสียพ่อเคยไปกินแล้ว
โอ้ใช่ไหมคุณร้านนั้นมันไม่ดีเลยเนาะคนขายก็อะไรก็ไม่รู้
บูดก็บูดเนี่ยไก่เน่าด้วย
อื
อืมใช่
มน่ากลัวจังเลย
นี่ก็คือห้องสำหรับแบบพวกฝ่ายเอกสารต่างๆนะลูกนะอย่าเราว่าอย่าไปกวนเขาเลยดีกว่าเขาต้องใช้สมาธิในการทำงาน
สวัสดีครับ
อ้ายเสียงเบาๆสิลูก
เฮ้ย อย่าเสียงดัง
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่ตัวนี้จะเป็นห้องสมุดอ่ะนะ นี่นี่นี่ปึ๊บห้องแบบเป็นห้องสมุดเอาไว้หาแบบความรู้ต่างๆไงลูกถ้าวันไหนลูกเหงาก็ลองเข้ามาในนี้ได้
คุณอ่านอะไรอยู่ครับคุณอ่านอะไรอยู่เอ๊ะผมอ่านด้วยสิ
อย่าไป อย่าไปกลัวเขาเลยลูกเขา
คุณครับคุณอ่านอะไรอยู่ครับ
เออ
กำลังหาไม่รู้ฉันอ่านไปเรื่อย
ผมว่าเขาจะแฮ็กเงินบริษัทแน่นะครับพ่อ
อะไรนะจะแฮกเกินบริษัทเหรอ
อ๋อไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่อ่านเรื่องนั้นครับนี่ครับ
นายเห็นคนทั้งบริษัทนี่ไหมฉันจะปล่อยให้เขามาลุมทืบนายคนเดียวเลย
อะไรผมไม่ได้อ่านเรื่องนี้
<chuckles> โอ๊ยคุณก็อย่าจริงจังไปหน่อยเลยนะแหม
ผมก็หยอกหยอกเวลามาแหละไปลูกชั้นต่อไปกันดีกว่า
เออ
ผมรู้สึกว่าผมโง่มากเลยผมอยู่ในห้องนี้อ่ะ
<laughs> ทำไมอะลูกลูกอย่าคิดอย่างนั้นสินี่เข้ามาเข้ามาปึ๊บประตูด้วยนะ
อยากกินไก่ทอดป้ามานีอ่ะอยากกินไก่ทอดป้ามาน
อย่าไปกินเลยลูกอย่าไปีกิน
<laughs>
ไปลูกลูกลูกไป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 ต่อนี่ชั้นนี้จะเป็นเหมือนห้องที่แล้วเลยแต่อันนี้เหมือนจะแบบเกี่ยวกับการเงินของบริษัทนะลูกนะ
อ๋อโอเคฮะ
เออเป็นฝ่ายบัญชีเป็นฝ่ายบัญชี
ก็คือไม่มีเงินเลยใช่ไหมฮะเพราะผมไม่เห็นใครอยู่ในห้องการเงินเลย
เออเขาลากันนะ
ใช
อ๋อ่ผมนึกว่าไม่มีเงินกัน
มีสิลูกโอ้โหบริษัทใหญ่โตขนาดนี้
คนทั้งบริษัทใส่สูทนะลูกคิดดูสิ
ผมก็ใส่สูทนะ
อืม <chuckles> อันนี้สูตรอะไรเนี่ย
อ่า อันนี้เสื้อเชิ้ตใส่เนคไทมากกว่านะพ่อว่า
เออ
<laughs> อ๋อนี่ไง
คุณก็อย่าไปซีรีส์
อันนี้
พนักงาน
อ๋ออ๋อเอ้าอะไรเนี่ยไม่ใช่ลา5 วันเหรอคนนั้นอ่ะ
เอ๊ะหรือว่าเขากลับมาก่อนกำหนดนะคุณ
อืมก็ดีแล้ว
อันนี้ห้องใครอ่ะ
อันนี้พ่อห้องของพ่อเองลูกนี่เชิญเลย
อืม
โอ้สุดยอดเลยฮะ
นี่ลูกดูนะแบบสมมติแบบมีคนนั่งอยู่พ่อจะนั่งหันหลังแล้วก็เนี่ยหมุนว่าแบบนี้คิดว่าเท่ไหม
เท่มากเลยคุณโหสุดยอดมากเลยเนี่ยไม่มีใคร่
ใช
ผมอยากไปปราบสกีบีดี้ผมอยากไปปราบสกีบีดี้
เทียบได้อีกแล้ว
โอ้อยากปราบ Skibidi เหรอ
ใช่ครับ
เพราะว่าน่าจะต้องรอเขาโทรสายด่วนมาก่อนนะเดี๋ยวฝ่ายต้อนรับเขาจะแจ้งมาเอง
สายด่วนเหรอ
ใช่
อืม
มันจะมีแบบ
อะไรคือสายด่วน
พวก Skibidi อ่ะแบบมันจะมีหลายแบบนะก็คือกินของสกปรกและกินคน
เออไม่เป็นไรนะลูกแต่ว่ามันสนุกมากๆเลยแหละแต่แม่ไม่ค่อยได้ไปปราบ
นั่นเสียงโทรศัพท์หรือเปล่าฮะ
อ๋อ
เออเสียงโทรศัพท์เหรอเออเออไปไปไปเร็วๆคุณรีบไปรีบไปรีบไป
มาแล้วเหรอ
ผมต้องไปแล้วฮะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วรีบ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 
ที่แรกคือที่ไหนเหรอฮะ
ที่แรกก่อนแป๊บนึงนะพ่อขอดูในนี้ก่อนอ๋อที่แรกคือเป็นร้านสะดวกซื้อนะลูก
โอเคไปกันดีกว่าครับ
มาลูกขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมา
ปึ๊บกันแล้วครับผม
ร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อ
ไหนจะ Skibidi Toilet นี่คืองานแรกของลูกเลยนะลูกรู้เปล่าเนี่ย
รู้ครับ
ปึ๊บนี่นี่จอดรถตรงนี้
เอ้ย
นี่ลูกลูกอยากลองจัดการมันไหม
อย่าครับ
อ่ะลูกนั้นลูกเอาอันนี้ไปใช้ระวังระวังหน่อยล่ะ
ระวังระวังเหรอนี่คือสิ่งที่พ่อใช้เหรอครับ
ใช่แล้วอันนี้คือปืนที่พ่อใช้มาตลอดเลยอะนะโอ้ยลูกใจเย็นๆสิแต่ยิงโดนคนเขาหรอก
อุ้ย อุ้ย สุดยอดไปเลยครับโอเคครับผม
แป๊บนึงนะพ่อขอหาก่อนว่ามันอยู่ในห้องน้ำห้องไหนโอ้ที่นี่มีห้องน้ำห้องเดียวแฮะ
มันจะอยู่ในห้องน้ำเหรอ
เออ มันจะเป็นตัวที่อยู่ในส้วมอะลูกเป็นตัวนั้นเลย
ได้ครับเปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหม
สามสองหนึ่งปึ๊บเอ้ย
ไม่มีนะพ่อผมหาไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้ไม่มีเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยมีคนโทรมาปั่นอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลูกยิงมาเลยยิงมันยิงมัน
ยิงเลยเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยลูกถือว่าลูกนี่เก่งนะเนี่ย
มัน มัน เหมือนโถส้วมปกติมากเลยอะพ่อ
ใช่ไหมมันแบบมันดูเนียนมากเลยอะแต่ดีนะถ้าเรารีบกลับไปกว่านี้คนในร้านอาจจะตายก็ได้
สนุกสนุกสนุกมากเลยครับไปที่ต่อไปดีกว่า
แป๊บนึงนะพ่อขอเช็คในนี้ก่อนในโปรแกรมของพ่อก่อนนะเหมือนต่อไปจะเป็นโรงเรียนไปลูกใกล้ๆนี่เองโรงเรียน
นี่ไงโรงเรียนใกล้ๆนี่เองฮะ
มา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 ตามมาตามมา
แล้วพ่อไม่เคยเจอที่มันอยู่สองสามตัวเยอะๆหรอ
เหมือนจะเคยเจอนะแต่มันก็หลายปีแล้วอะตอนที่พ่อมาทำงานแรกๆอะเกือบตาย
นี่หรือเปล่าห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่อ่านเดี๋ยวเราลองมาเช็คก่อนนะลูกห้อง ห้องนี้ไม่มี
นี่แน่
ไม่มีลูกห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มี
อ๋อโอเคฮะ
หรือว่าห้องนี้ลูกพร้อมไหมสามสองหนึ่งฮึบ
พร้อมครับ ห้องนี้เอ้ย
เอ้ยเอ้ยทำไมมันสั่นอะทำไมมันสั่นอะ
ทำไมมันสั่นอย่างนั้นน่ะ
อย่าบอกนะว่ามันมีอะ เอ้ยยังไงลูก
นั่นไง
ลูกมา
ไม่
โอ้โหไปลูกกลับกันดีกว่า
นะ โอเคฮะ
เสร็จแล้วแหละวันเนี้ยไปกันเถอะ
เสร็จแล้วเหรอโอเคฮะ
ชืบ เอ้ยวันนี้เด็กเขาไม่เรียนกันเหรอเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับกลับบ้านกันดีกว่าครับ
จะเดินกลับหรือนั่งรถกลับ
นั่งรถสิ
ไม่ออกกำลังกายหน่อยเหรอรู้ไหมการเป็น cameraman ที่ดีเราต้องวิ่งออกกำลังกายทุกวันนะลูก
อ่าเอาอย่างนั้นก็ได้ครับ
ไปลูกนะพี่ตามพ่อมาฮึบฮึบฮึบ
เออโอเคโอเคอ้ายเหนื่อยจังเลยอ่ะ
ฮึบ ฮึบ เอ้ยลูกวางปืนก่อนวางปืนก่อนเดี๋ยวเราไปยิงคนอื่นมั่วซั่วเดี๋ยวเขาจะด่าเอา
อ๋อได้ครับ
มาเลยฮึบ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 วิ่งตามมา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 
ลาลาลากำลังวิ่งอยู่ครับเออ
เร็ววิ่งให้เร็วกว่านี้วิ่งให้เร็วกว่านี้
เร็วสุดๆเลยครับผมเหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม โอ้แค่นี้ยังเหนื่อยเลยโอ้เป็น cameraman ที่ดีไม่ได้แล้วเนี่ย
โย
ทำเอาเข้าไม่ได้
ไป ว้าวฮู้ฮู้ว้าฮู้
ทุกคนเป็นไร
มาทำอะไรกันเนี่ย
อืม
ทุกคนเป็นไรกัน
โจะโจะอืมอืมโจะอืมอืม
ทำไมไม่ไปทำงาน แป๊บนึงหยุดก่อนทุกคนหยุด
อืม
โยกโยก
ก่อนทำไมไม่ไปทำงานกัน
หา
ฉลองไง
ก็ฉลองไงล่ะคุณดูสิฉันเต้นอยู่นี่เห็นไหม
เออคนไหนคือคุณเนี่ยผมแยกไม่ออก
คุณอย่ารักกันนี่ฉันชูรูปหัวใจให้คุณด้วย
อ๋อโอเค
แม่ฮะห้องน้ำอยู่ทางไหนเหรอครับผมปวดท้องมากเลย
คือวันเนี้ย ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำ
อันนั้นเลยลูกตรงนั้นเลยตรงนี้เลยนี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
โอเคครับโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่ออยู่กับพวกลุงๆก่อนนะ
ได้ครับ
มาเตะกันต่อทุกคนฮึบฮึบ
บ
โจะโจะ
เย
า
เอะ
โจะ
ย
เอ้
โยกโยกซ้าย
โจะอืม
ย
ซ้าย
ขอขี้หน่อยแล้วกัน นะ
ไงเจ้าหน
เดี๋ยวูนะเก็บมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
นายน่ากินจังเลย
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครเออเออไม่นะไม่นะ
เอ้ยเอ้ยลูกเสียอะไรอะเสียอะไรโวยวายอะลูก
เสียงอะไรอ่ะ
เออเอ
เสียงอะไรอ่ะ
ลูกเกิดอะไรขึ้นลูกเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรลูก
อ มัน
เกิดอะไรขึ้น
มี Skibidi Toilet อยู่ในห้องน้ำฮะ
อะ
ฮะ
เหรอ
เดี๋ยวขอดูหน่อย
มันตายแล้วครับผมยิงมันไปแล้ว
โอ้นี่มันกล้ามากเลยนะเนี่ยบุกเข้ามาในที่นี่
ทำไมอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะนั่นน่ะสิทุกคนเราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่ามาเรื่องนี้ต้องคุยกันหน่อยแล้ว
มันเข้ามาได้ไงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผมต้องคุยด้วยไหมฮะ
นะครับ
เอาลูกไปยืนฟังเฉยๆก็ได้
มาเร็วเข้าห้องประชุมเลยทุกคนมา
ไป
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมันเข้ามาในนี้กันได้ยังไง
ผมพร้อมประชุมแล้วฮะ
โอเคลูกยืนอยู่ตรงนั้นเลยคืออย่างแรกที่ฉันกำลังจะถามก็คือมันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงคือเราไม่ได้ดูแลกันเหรอ
นั่นนกนี่นะ
โอ๊ลูกเงียบๆก่อนลูก
เอ้ยลูกอย่าเล็งอย่ายิงมั่วดิ
เงียบๆก่อนคือขอประชุมก่อนแป๊บนึงได้ไหมโอเคคือทุกคนทุกคนไม่ได้ดูกันเหรอเนี่ย
ฮะก็มันไม่ค่อยมีมาใครมาใช้ห้องน้ำนี่นะ
โอ๊ยแล้วมันเข้ามาได้ยังไงกันล่ะ
ใช่ไม่มีใครใช้ห้องน้ำเลย
หรือว่า
ล่าสุดผมเห็นฝ่ายบัญชีเข้าไปนะ
ฝ่ายบัญชีเหรอฝ่ายบัญชีเข้าอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า
มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
Skibidi ปลอมตัวได้หรือเปล่าฮะ
อ๋อแม่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะลูกนะมันอาจจะยากไปหน่อย
ปลอมตัวได้อย่างเดียวคือปลอมตัวเป็นโถส้วม
อืมใช่อะสิลูก
เออ
<chuckles> มันก็ต้องเป็นโถส้วมเข้ามาในโทรศัพท์คิดว่ามันน่าจะอยู่นานแล้วแล้วไม่มีใครพบเจอมันอะนะ
น่าจะใช่นะเออใช่สิมันมีเหมือนจะเป็นแบบบอส Skibidi ที่มันแบบยังไงอ่ะหายสาบสูญไปหลายปีมากเลยนะคุณ
เออพูดถึงเจ้าตัวนั้นแล้วคือมันไม่ได้ออกอาละวาดมานานแล้วแต่ฉันคิดว่าเราควรจะกำจัดมันได้แล้วอะ
ผมอยากกำจัดมันฮะ
โอ้ลูกคือแต่มันอันตรายมากเลยนะไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะขนาดสำนักงานเรายังกลัวเลย
ผมไม่กลัวฮะ
ใช่ ลูกรู้ไหมมีคนตั้ง3 คนในบริษัทเราตายไปเพราะมันแล้วนะ
3 คนเองฮะ
ใช่ โอ้โฮเฮ้ยลูกคุณนี่มันอะไรเนี่ยฉันเครียดมากเลยฉันเต้นดีกว่าเฮ้ย
โอ้ เออเออเอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นคุณอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นเอ้ยลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
เออ
ลงมาก่อนครับ
เอาโอเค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 
ดูก่อนครับผู้ชมครับ
เออเอาเป็นว่าพาผมกลับบ้านหน่อยได้ไหมผมอยากกลับบ้านแล้วทุกคนประชุมกันเสร็จหรือยัง
อาโอเคโอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อ่ะไป
โอเคฮะ
ไปทุกคน แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายไปลูกกลับบ้านกัน
โอ๊ยถึงสักที
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อะอะไรอะไรเนี่ย
เปล่าฮะผมลงรถก่อนละกัน
โอเค
นี่เลยลูกบ้านของเรา
ใช่ บ้านเราเข้าไปเลยมาเดี๋ยวแม่เข้าก่อนแล้วกัน
ได้ฮะว้าวผมชอบบ้านอย่างนี้จังเลยครับโอ้ยตัวผมเตี้ย
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะลูกนะสระน้ำ
เย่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 
จะลองเล่นไหม เออ
จมน้ำนะแม่
เออ
เอ้
ช่วยด้วยบุ๊บบุ๊บ
ยขึ้นมาก่อนขึ้นเร็วขึ้นไปฮึบ
เร็ว
บุ๊บ
ฮึบฮึบ
บุ๊บบุ๊บ
เออ
บุ๊บบุ๊บ
รีบขึ้นไปรีบขึ้นไปรีบขึ้นไปฮึบ
บุ๊บบุ๊บ
โอ๊ยโอ๊ยโอเคไหมเนี่ย
เออ โอเคฮะ
โอ้
โอเค
ผมชอบเล่นมากเลยฮะ
ลูกทีหลังอย่าไปลงสระน้ำมั่วซั่วแบบนี้อีกนะเดี๋ยวจะจม
โอ๊ยลูกระวังตก
ได้ฮะ
น้ำเอาเจ็บไหมเนี่ย
นี่ตรงนี้จะเป็นลานกลางแจ้งนะลูกนะ
เย่เย่เย
มีไว้ปาร์ตีน่ะมี
่
Trampoline ตรงนี้ด้วยลูกเอาไว้กระโดดได้เลยนะ
ได้ฮะนี่สนุกมากเลยฮะทิโบลีน
นี่ดูๆมันไม่ใช่ตรงนั้นมันเตาบาร์บีคิวลูกไม่ได้ลูก
ทิโบลีนสนุกมากเลยฮะ อ๋อครับ
เอออันนี้นะอันนี้ถูกต้องถูกต้องมาเข้าไปในบ้านดีกว่า
เออลูกนั่นโรงจอดรถนะ
โรงจอดรถลูก
โอ้ยลูกลูกลูกอย่าทำบ้านพังลูกอย่าเพิ่งทำบ้านพัง
อา
เย
ลูกจะวิ่งชนไปไหนเนี่ยโอ๊ยซนจริงๆ
้ เย้
โอ๊ยคุณงั้นเราไปทำธุระกันดีกว่าปล่อยเขาไว้เงี้ยแหละ
โอ้ยลูก ใช่ไปกันเถอะ
เย้สนุกจังเลยพ่อแม่จะไปไหน
โอ้
อ๋อลูกอยู่ไหนเนี่ย
จะไปไหน
โอ๊ย
โอ้ยพ่อกับแม่จะออกไปทำธุระด้านนอกนะ
อา ใช
ได้ฮะนั่นผมขออยู่บ้านคนเดียวนะบ้านที่เป็นของผมแล้วผมจะตี
่ ลูกเดี๋ยว
เออเออ
กล้อง
ๆกลับมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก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 ใจเย็นใจเย็น
ครับ
โอ้ยนี่แม่จะบอกอะไรให้นะดูแลตัวเองดีๆไม่ใช่ว่าอยู่บ้านแล้วจะไม่มีใครมาทำอะไรได้นะลูกนะคือมันอันตรายถ้ามีอะไรก็คือโทรหาพ่อแม่ได้ตลอดแล้วก็มันมีห้องลับอยู่ใต้เคาน์เตอร์ครัวลูกมีอะไรลูกก็ลง้ไปได้
ได ฮะ
แหมดูจะดีใจมากเลยสิงั้นไปดีกว่าคุณให้เขาอยู่คนเดียวไปเถอะ
เออ พ่อไว้ใจได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ฮะ
โอเค
ฮ่าฮ่าในที่สุดบ้านนี้ก็เป็นของฉันแล้ว <laughs> ดีจังเลยในที่สุดบ้านนี้ก็เป็นของฉันแล้วสินะโซฟานุ่ มโต๊ะอาหารห้องครัวสระว่ายน้ำที่ฉันว่ายน้ำไม่ได้แล้วก็มีอะไรอีกนะนี่คืออะไรอ่ะอันนี้เป็นโถส้วมเป็นห้องน้ำนี่ก็ห้องนี่ห้องใครหรือเปล่าเนี่ยมีโต๊ะคอมด้วยดีจังเลย แล้วก็นี่น่าจะห้องพ่อแม่นะแล้วก็ยังมีตรงนี้อีกเหรอเนี่ยโอ้นี่อันนี้เป็นน่าจะห้องพี่สาวฉันหรือเปล่าโอ้บ้านหลังนี้มันดีจริงๆเลยนะเนี่ย อยู่บ้านนี้ทำอะไรดีนะมีอะไรให้ทำบ้างมีห้องลับอยู่ใต้ห้องครัวด้วยเหรอน่าสนใจน่าสนใจเฮ้ยเสียงใครกดชักโครกน่ะไม่นะ มีโจรอยู่ใน้
โอ
เอ๊ะ โจรเหรอ
เราเนี่ย
ว้าไม่
ไอ้เจ้าหนูน้อยมานี่แล้ว
แกคุณ คือใครอย่าเข้ามานะ
ฉันคือคิงสกิบิดี้ทอยเลต
ไม่นะนี่ไม่นะคุณตัวใหญ่ขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเรามาเล่นกันเถอะ
ด้านหลังมีเครื่องบินอยู่ด้วยครับ
ไหนเครื่องบิน
โดนหลอก
ตอนนี้แกหลอกฉันเหรอ
ไม่นะ นั่นมันราชา Skibidi แน่ๆเลยฉันต้องรีบไปไม่ได้อย่าตามฉันมาเก็บลงมาไม่ได้เดี๋ยวจะอ้วน
เดี๋ยวหนูจะไปไหน
นี่คือปืนของพ่อฉันสินะโอเคฮึบฮ่าฮ่าแน่จริงก็ลงมาสิ
เออเหรอเหรอเหรอ
ฉันจะยิงให้ตายเลย
เสียงอะไรนะเจ้าหนุ่มน้อยนายทำอะไรนะ
ฉันไม่บอกหรอก
เจ้าหนุ่มน้อยไว้ฉันกินแบบนี้จะดีกว่านะ
ไม่ฉันไม่ให้แกกินหรอกไปไกลๆ
โอ้ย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 
ตามมาสิแน่จริงก็ตามมาสิ
ไว้ฉันกินแบบนี้เลย
นี่แน่
อ๋อ
เอ้าตายแล้วนี่ฉันฆ่าราชา Skibidi Toilet อย่างนั้นเหรอโอ้ดีจังเลยเฮ้ยไปนอนต่อดีกว่า